รู้หรือไม่ครับว่าคนจะรวยกับคนจะจนเนี่ยมีวิธีคิดที่แตกต่างกันอย่างไร แล้วคุณล่ะครับกำลังเป็นแบบไหน ถ้าอยากเป็นคนจะรวยจะต้องทำยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ วันก่อนผมไปเจอบทความหนึ่งมาครับ เป็นบทความของพี่ปิ๊กทัศภาคเลิศเสวกพงศ์นะครับ หรือคนที่เขียนหนังสือวิชาธุรกิจที่ชีวิตจริงเป็นคนสอนนั่นเอง เขาเขียนเอาไว้ในเพจ Trick of the Trade นะครับ เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างคนจะรวยกับคนจะจน เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับ สำหรับการปรับตัวในยุคนี้ที่มีวิกฤตเข้ามาเนี่ยไม่เว้นแต่ละวัน แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ด้วย แล้วถ้าเรารู้ว่าตอนนี้ตัวเราเป็นคนแบบไหนถ้าเราเกิดกำลังเป็นคนที่จะจนขึ้นมา เราจะได้ปรับตัวได้ทันครับ ก่อนอื่นเนี่ยขอเริ่มจากคำนิยามระหว่างคนสองประเภทนี้ก่อนนะครับ คนจะรวยเนี่ยก็คือคนธรรมดานี่แหละครับ ที่กำลังจะประสบความสำเร็จ กำลังมีรายได้มากมายอย่างที่เขาหวัง ส่วนคนจะจนเนี่ยคือคนฐานะปานกลางครับ รวมถึงคนที่เคยรวยด้วยนะ ที่กำลังรายได้ลดหายลงไปเรื่อยๆผู้เขียนเล่าว่าเขาเนี่ยรู้จักแล้วก็มีเพื่อนอยู่ในทั้งสองประเภทนี้นะครับ แล้วก็เลยคิดว่าคนที่จะรวยกับคนที่จะจนเนี่ยมีความแตกต่างกันมากพอสมควรเลย ทั้งในวิธีคิดแล้วก็วิธีการใช้ชีวิต ก็เลยหยิบยกเรื่องที่เคยสัมผัสกับตัวเองมาเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังกันว่าคนสองประเภทนี้เนี่ยครับมีความแตกต่างกันยังไง ข้อที่หนึ่งครับ คนจะรวยจะเข้าใจตัวเองดี คนจะจนคือคนที่ไม่รู้จักตัวเองครับและนี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างคนสองประเภท คนจะรวยจะเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยมีจุดแข็งตรงไหน แล้วพาตัวเองไปในสิ่งแวดล้อมที่จุดแข็งนั้นมีคุณค่านะครับ สามารถเรียกราคาได้ ส่วนคนจะจนเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เลยครับ แต่จะทุ่มเทกับงานตรงหน้าโดยไม่ทันได้ประเมินว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยมันคุ้มค่ากับที่ลงทุนลงแรงไปหรือเปล่า ความสามารถเดียวกันถ้าใช้ผิดที่จะได้ผลตอบแทนที่ต่างกันหลายเท่าเลย โลกนี้ไม่มีคนเก่งที่สุดครับ แต่โลกนี้มีโอกาสสำหรับคนที่รู้จักตัวเองดีที่สุดเสมอ คุณเชื่อไหมว่าหลายคนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่เก่งอะไรมากเลยนะ แต่เขาสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ทุกครั้งเลย โดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยหลายคนชอบบอกว่าเออผมเก่งนะ ผมเก่งอย่างนั้นผมเก่งอย่างนี้แต่ผมบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยไม่ใช่คนเก่งที่สุดนะครับ ผมบอกกับเพื่อนๆหรือบอกกับคนที่มาพูดกับผมอย่างนี้เสมอว่าเฮ้ยผมไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่ผมรู้ว่าผมเนี่ยถนัดอะไรผมชอบอะไร ผมก็เลยทำสิ่งนั้น เหมือนการเล่นฟุตบอลนะครับ ถ้าเรารู้ตำแหน่งการยืนของตัวเองว่าต้องยืนไปไหนวิ่งไปตรงไหนบ้างเนี่ยเราก็จะเหนื่อยน้อยกว่าคนที่ไม่รู้ตำแหน่งของตัวเองแล้ววิ่งพล่านไปทั่วสนาม ข้อที่สองครับ คนจะรวยรู้ดีว่าสมควรได้อะไรจากงานแต่ละอย่าง คนจะจนมุ่งหวังแต่ผลตอบแทนเป็นเงินอย่างเดียว คืองานแต่ละอย่างเนี่ยมันมีผลตอบแทนที่ต่างกันครับ คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นเงินก็ได้นะครับ และเราเนี่ยต้องแยกให้ออกว่าเราทำงานนั้นไปเพื่ออะไร นี่คือหนึ่งในคำสอนที่ผู้เขียนเขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้จากผู้ใหญ่ที่เขาเคารพมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะ แล้วก็ทุกวันนี้คำสอนนี้ยังคงเป็นจริงเสมอ เพราะว่าในการทำงานแต่ละอย่างเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนที่ต่างกันไป เช่นงานบางงานเนี่ยก็ให้เงินเรา แต่งานบางงานเนี่ยแม้จะได้เงินน้อยแต่กลับให้ชื่อเสียงเรานะครับ ทำให้เราเป็นที่รู้จัก หรือบางงานอาจไม่ได้อะไรเลย แต่จะให้โอกาสเราได้รู้จักกับคนเพิ่ม แม้กระทั่งงานบางอย่างเนี่ยเราก็ทำแค่เพื่อปัดฝุ่นฝีมือเดิมหรือสมองของเราไม่ให้ขึ้นสนิมก็เท่านั้น แค่ได้ทำเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยต้องบอกเลยว่างานหลายอย่างเนี่ยเงินน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับรายได้ที่ผมได้รับในวันนี้ เผลอๆเนี่ยบางงานขาดทุนด้วยซ้ำนะครับ แต่คำถามคือแล้วทำไมผมยังต้องทำล่ะ นั่นก็เพราะว่าผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่างานเหล่านี้เนี่ยผมไม่ได้ทำเพื่อเงินนะครับ แต่เราทำเพื่อ connection เราทำเพื่อรักษาความสัมพันธ์เพื่อที่เราจะได้ทำอะไรต่อด้วยกันในอนาคต คนจะรวยเนี่ยครับจะสามารถแยกออกว่างานแต่ละอย่างจะได้อะไร และจะจัดสรรทรัพยากรของตัวเองไปอย่างเหมาะสม คนจะจนเนี่ยจะมองแล้วก็เลือกงานที่ให้ผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินอย่างเดียว ก็เลยเสียโอกาสที่จะได้เจองานอื่นที่อาจจะได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่าในอนาคตไปอย่างน่าเสียดาย ทุกวันนี้เนี่ยผมรู้เลยครับว่างานหลายงานที่ผมได้เงินน้อย ผมได้ผลตอบแทนน้อยหรือขาดทุนเนี่ย แต่ พอผมรักษาความสัมพันธ์กับคนเหล่านั้นนะครับ มันทำให้ผมเนี่ยสามารถทำงานที่ได้ผลตอบแทนมากในอนาคต ลองคิดดูครับว่าถ้าผมเห็นแก่เงินแล้วผมไม่ยอมทำงานที่ได้เงินน้อยตั้งแต่แรก โอกาสที่จะตามมาทีหลังเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยจริงไหม ข้อสามครับ คนจะรวยเนี่ยมองทุกการใช้เงินเป็นการลงทุนเพื่อผลตอบแทนระยะยาว ส่วนคนจะจนเนี่ยใช้เงินเป็นการซื้อความสุขระยะสั้น พี่ปิ๊กเล่าว่าเรื่องนี้เนี่ยแต่ก่อนเขาก็ไม่ค่อยที่จะเข้าใจเท่าไหร่นะ จนมาเข้าใจจริงๆก็เมื่อ สามถึงสี่ ปีหลังนี่เอง ตั้งแต่คำว่า customer experience เนี่ยผ่านเข้ามาในชีวิตบ่อยๆ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีก่อนหน้านี้เนี่ยครับพี่ปิ๊กเขาเล่าว่าเขาได้ทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตคลุกคลีกับบรรดาเจ้าของกิจการใหญ่ๆมากมายเลย เนื่องจากทำงานเดินตามผู้ใหญ่ทำให้ได้เจอเหล่าเจ้าของกิจการมากมาย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีเงินกันหลายร้อยล้านกันทั้งนั้น แต่เวลานัดเจอกันครับ ส่วนมากจะเป็นการทานอาหารค่ำ แล้วอาหารที่ทานเนี่ยก็มักจะเป็นอาหารธรรมดาไม่ได้หรูหราอะไรเลยนะครับ เราคิดว่าเราไปเจอนักธุรกิจร้อยล้านเนี่ยต้องภัตตาคารห้าดาวแน่ๆ แต่จริงๆไม่ครับ เพราะร้านที่นัดก็จะเป็นร้านเดิมๆที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ทั้งๆที่แต่ละคนเนี่ยจะกินอาหารมื้อละกี่หมื่นก็ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สบายมากๆ แต่ทุกคนไม่ได้ให้สาระสำคัญกับเรื่องเหล่านี้เลยครับ แล้วเรื่องที่พูดคุยกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการใช้เงินลงทุนกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ในระยะยาวทั้งนั้น เช่น จะเซ้งที่ดินตรงนี้หรือว่าเก็บไว้ให้คนอื่นมาเช่าดีไหม แล้วจะคืนทุนเมื่อไหร่นะครับ ส่วนเรื่องการใช้เงินแบบไปนั่งร้านสวยเพื่อเอาประสบการณ์นะครับ เอาไว้คุยกับคนอื่นเนี่ยไม่เคยอยู่ในหัวข้อบนโต๊ะอาหาร และทุกคนก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นเรื่องประหลาดใจ ถ้าจะขาดประสบการณ์เหล่านี้ไปจากชีวิต แต่จะเป็นเรื่องพลาดอย่างมาก หากปล่อยโอกาสในการลงทุนดีๆ ผ่านสายตาไปโดยไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนคนรุ่นหลังอย่างเรานะครับ ที่กำลังให้ความสำคัญมากๆกับ experience เนี่ยหรือว่าประสบการณ์เนี่ยคงต้องกลับมาทบทวนใหม่ว่าประสบการณ์เหล่านั้นมันจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน พูดง่ายๆ คือความทรงจำเหล่านั้นเนี่ยมันมีค่ากับเราแค่ไหนครับ อย่างเช่นเราไปกินอาหารมื้อละหมื่น มื้อละห้าพันเนี่ยบ่อยๆ โอเค ตอนที่เราไปกินมันได้รับประสบการณ์ที่ดีก็จริงครับ แต่คำถามคือพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันมีค่ากับเราแค่ไหน แต่ถ้าสมมุติว่าประสบการณ์เหล่านั้นมันมีค่ากับเราแล้วอยู่ในความทรงจำระยะยาวของเรานะครับ เช่นเราไปเที่ยวกับคนรัก เราพาครอบครัว เราพาลูก เราพาแฟนไปแล้วเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมันยังมีความสุขอยู่ในใจเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่เอะอะจะกินข้าวแพงๆ ทำอะไรแพงๆ แล้วก็อ้างแต่ว่าเพื่อประสบการณ์อย่างเดียว แต่ไม่ได้คิดเลยว่า เฮ้ย แล้วเราเนี่ยจะมีเงินไปเสพประสบการณ์ทุกอย่างที่เรารู้สึกอยากได้อีกนานแค่ไหน เราหาเงินทันประสบการณ์ใหม่ทุกชนิดหรือเปล่า อันนี้เนี่ยก็ต้องเลือกนะครับว่าประสบการณ์แบบไหนสำคัญกับชีวิตเราจริงๆ พี่ปิ๊กเขาเล่าว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขายอมรับเลยว่าเขาเฉยๆกับคำว่าประสบการณ์มากเลยนะ แล้วก็ตั้งแต่เฉยๆเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองฐานะเนี่ยดีขึ้นเยอะเลย เพราะว่าทุกประสบการณ์เนี่ยเราต้องจ่ายด้วยราคาที่แพงเสมอ ดังนั้นคิดก่อนครับว่าสิ่งที่เราจะได้กลับมามันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปแล้วเราหาเงินมาซื้อทันหรือเปล่า ข้อสี่ครับ คนจะรวยเนี่ยจะใช้เงินคนอื่นทำงาน คนจะจนใช้แต่เงินตัวเองเท่านั้น คนจะรวยเนี่ยเขาจะกล้ากู้ธนาคารครับ กล้าเป็นหนี้ แล้วก็กล้าชวนคนอื่นมาลงทุนกับตัวเองด้วย อย่างน้อยก็ไม่ต้องลงทุนด้วยเงินของตัวเองทั้งหมด ซึ่งทั้งหมดนี้ผ่านความรู้ทางการเงินและการลงทุน คนจะจนเนี่ยครับเขาจะกลัวการเป็นหนี้มากที่สุด เพราะว่าเราจะได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าการเป็นหนี้เนี่ยมันโหด การเป็นหนี้เนี่ยมันไม่ดี การเป็นหนี้ในชีวิตมันแย่ นะครับ ซึ่งพอไม่กล้าเป็นหนี้ก็ใช้เงินทุนตัวเองเนี่ยลงหมดเลย ดังนั้นเมื่อไหร่ที่ทุนตัวเองหมดก็คือจบกัน แค่ความต่างนี้ก็ทำให้ต้นทุนการทำธุรกิจต่างกันแล้วครับ คนหนึ่งมีวิธีเอาเงินของคนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือว่านักลงทุนหรือว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยเข้ามาบริหาร แปลว่ายังไงทุนก็ไม่หมด ยืนระยะได้นานกว่าคนที่มีทุนจำกัดแน่นอน แล้วเชื่อไหมครับว่าเกินกว่าครึ่งของคนที่เราคิดว่าเขารวยนะ ที่เราเห็นเขาเดินไปเดินมาในสังคมเนี่ยเขามีหนี้กันทั้งนั้นครับ เพียงแต่พวกเขารู้จักการบริหารจัดการหนี้ได้ดี จ่ายหนี้ตามกำหนด เครดิตก็ดี ยิ่งมีความน่าเชื่อถือก็ขอกู้เพิ่มก็ง่ายครับ เงินทุนก็มากยิ่งขึ้น เอาไปทำอะไรต่อก็ได้อีกเต็มไปหมดเลย คนจะรวยเนี่ยเขาไม่เคยมองว่าการมีหนี้เป็นเรื่องเสียหายหรือว่าน่าอายนะครับ เพราะมันคือการเป็นหนี้เพื่อทำธุรกิจ เป็นหนี้เพื่อทำมาหากินครับ ไม่ใช่หนี้เพื่อการบริโภค และเขาก็รู้ดีครับว่าการเป็นหนี้ที่ไม่ถูกต้องคือการเป็นหนี้แล้วไม่ยอมไปใช้เงินคืนเขาต่างหากครับ เพราะมันจะทำให้ระบบแล้วก็กลไกทุกอย่างเครดิต การทำธุรกิจทุกอย่างเนี่ยเสียหายหมดเลย การกล้าเอาเงินคนอื่นมาใช้นี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้คนจะรวยทิ้งขาดคนจะจนแบบไม่เห็นฝุ่น เพราะต้นทุนของคนจะรวยกลายเป็นต้นทุนแบบไม่จำกัด ข้อห้าครับ คนจะรวยจะมองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต คนจะจนจะมองเห็นวิกฤตในทุกโอกาส คนจะรวยเขามองเห็นช่องว่างในการหาเงินได้เสมอครับ และจะรีบพาตัวเองไปอยู่จุดนั้นให้ได้ ในขณะที่คนจะจนมักจะมองที่ปัญหามากกว่าโอกาส ความต่างข้อนี้จะยิ่งชัดเจนขึ้นในสถานการณ์ต่างๆที่ไม่ปกติ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในยุคที่คนเนี่ยบ่นกันว่าเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดี แต่ทำไมมันยังมีคนที่เศรษฐกิจดีอยู่ แสดงว่าเขาเนี่ยไม่ได้มองที่เศรษฐกิจครับ พูดง่ายๆคือไม่ได้เอาเศรษฐกิจเป็นตัวตั้งเท่านั้นเอง mindset ของเขาเนี่ยเขาจะไม่มองว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเท่ากับรายได้ไม่มี แต่เขามักจะคิดเสมอว่าจะหารายได้จากเศรษฐกิจแบบนี้ได้ยังไง เพราะถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีแต่เงินมันไม่ได้ออกนอกโลกครับ เงินมันย้ายจากกระเป๋าคนหนึ่งไปที่คนหนึ่งเสมอ แต่คำถามคือแล้วมันย้ายเข้าไปในกระเป๋าใครครับ และคำถามคือเราจะทำยังไงให้เงินนั้นไหลเข้ากระเป๋าของเรา ข้อหกครับ คนจะรวยจะยอมปรับตัวโดยง่าย คนจะจนยึดติดและปรับตัวยาก เรื่องนี้ต้องอธิบายยาวเลยนะครับ โดยผู้เขียนเนี่ยขอเล่าในมุมมองของสถานการณ์เป็นหุ้นใหญ่หุ้นเล็กและผู้บริหารธุรกิจก็แล้วกัน ปกติเวลาคนจะรวยเขาลงทุนทำอะไรเนี่ย เขาจะประเมินสถานการณ์เป็นอย่างดีว่า งานไหนสถานการณ์ใดควรจะวางตัวให้อยู่จุดไหนระดับใด หมายความว่างานหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ใหญ่สุดแต่อีกงานเป็นเพียงผู้ถือหุ้นเล็กๆก็พอ โดยไม่ยึดติดว่าเคยใหญ่มาแล้ว หรือว่าเคยใหญ่มาก่อนและต้องใหญ่ตลอดไป หรือบางงานเนี่ยอาจช่วยให้คำแนะนำฟรีๆ ก็ยังมีให้เห็นนะ เพียงเพื่อต้องการเห็นงานนั้นสำเร็จโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ การรู้จักปรับตัวแล้วก็วางตัวในสถานะที่เหมาะสมเนี่ยจะสร้างความเกรงอกเกรงใจให้กับทุกคนที่ทำงานร่วมกับเรา สุดท้ายสิ่งนี้จะกลายเป็นบารมีในที่สุด และบารมีนี้เองจะนำโอกาสและความมั่งคั่งมาให้อีกมากในอนาคต อีกตัวอย่างครับคือคนจะรวยเนี่ยไม่ค่อยยึดติดกับสถานการณ์ทำงานมากนัก คือเห็นคนจะรวยหลายคนเนี่ยครับเขาจะสลับบทบาทไปมาระหว่างการเป็นเจ้าของธุรกิจกับการทำงานประจำนะขึ้นอยู่กับว่าเศรษฐกิจและก็เหตุการณ์บ้านเมืองแต่ละช่วงเนี่ยไม่มีการยึดติดครับว่าเฮ้ยฉันเป็นเจ้าของธุรกิจมาก่อนนะฉันเคยอยู่จุดสูงสุดมาก่อนนะฉันเคยทำงานดีๆมาแล้วนะจะให้กลับไปทำงานประจำหรอโอ้ยมันลดตัวเองไม่เอาหรอกนะครับมันล้มเหลวมันเสียหน้าเนี่ยคนจะรวยจะไม่คิดอย่างนี้นะครับแต่คนจะจนเนี่ยจะชอบคิดอย่างนี้ครับรู้ว่าทางตันรู้ว่าฟ้าไม่เปิดก็ยังจะฝืนลุยอยู่นั่นแหละโดยไม่ยอมรับความจริงว่าเรือจะแล่นได้ก็ต่อเมื่อคลื่นเป็นใจและทิศทางลมนั้นเหมาะสมแต่การดึงดันออกเรือไปท่ามกลางพายุด้วยเหตุผลเพียงเพราะว่าต่อเรือมาแล้วไม่ออกเรือคือไม่ใช่คนจริงอะไรประมาณนี้ครับการคิดแบบนี้เนี่ยรังแต่จะนำความเสียหายมาให้นะโดยเฉพาะสถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นแบบนี้การถอยตัวเองไปทำงานประจำสักช่วงน่าจะเป็นการตัดสินใจที่อยู่ในทางเลือกหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม ต่อมาข้อเจ็ดครับคนจะรวยมองคำว่ารวยว่าไม่มีลิมิตหรือที่สิ้นสุดคนจะจนมองว่าเมื่อมีเงินจำนวนเท่าที่อยากได้ก็คือรวยแล้วข้อนี้อาจจะคาใจหลายๆคนอยู่นะครับแต่ถ้ามองให้ดีก็มีส่วนที่มันจริงอยู่มากเลยนะคนจะรวยเขาไม่เคยบอกว่ามีเท่าไหร่ถึงจะพอพวกเขาจึงทำงานหาเงินไปเรื่อยๆครับไม่มีกำหนดหยุดแม้ว่าเงินที่หาได้เนี่ยใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับแต่ก็ยังไม่หยุดหาเงินอย่างที่เราสงสัยกันนะครับคือบางคนเนี่ยมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดและจะออกมาทำงานทำไมจะออกมาหาเงินทำไมรวยจริงหรือเปล่าเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกนะครับว่าในมุมมองของคนรวยเนี่ยเขาไม่เคยคิดว่าต้องมีเท่าไหร่ถึงจะรวยเขารู้สึกว่าการหาเงินเพิ่มการมีเงินเข้ามาในบัญชีธนาคารมันเหมือนกับการเล่นเกมอะครับมันเหมือนการ up level ของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับคือ มันไม่ได้เอาเงินมาใช้หรอกไม่ได้หาเงินมาใช้หรอกแต่แค่เห็นตัวเองชีวิตพัฒนานะครับจากจำนวนเงินที่เข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความสุขแต่คนจะจนเนี่ยครับเขามักจะตั้งเป้าว่าถ้ามีเงินเท่าไหร่ก็จะพอเช่นฉันมีเงินหนึ่งล้านพอแล้วถ้าฉันมีเงินห้าล้านฉันก็จะใช้ชีวิตพอแล้วและถ้าใครหยุดขึ้นมาจริงๆนะครับบอกเลยว่าเตรียมตัวจนได้เลยครับอย่าหาว่าพูดเกินจริงหรือว่าดูถูกกันเกินไปนะแต่อยากจะบอกว่าที่เราเห็นคนรวยเนี่ยเขาอยู่เฉยๆเขาไม่ทำงานแต่มีเงินใช้ตลอดเวลาได้เนี่ย เป็นเพราะคนจะรวยเหล่านั้นเนี่ยครับเขายังมีรายได้ทางอื่นเข้ามาทุกวันทุกเดือนโดยไม่ต้องไปออกแรงทำงานเองต่างหาก เขาไม่ได้นั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆแล้วครับแล้วก็เงินก็เสกขึ้นมาได้นะครับเงินก็เกิดขึ้นเองนะแต่จริงๆแล้วมันถูกวางแผนชีวิตมาอย่างดีแล้วครับส่วนสาเหตุที่คนจะรวยไม่ยอมหยุดหาเงินเหตุผลสำคัญก็คือเวลาหยุดหาเงินแล้วกลับมาเริ่มใหม่เนี่ยมันทำได้ยากครับเพราะว่าโมเมนตัมในการทำงานมันหายไปหมดแล้วนะครับ connection ที่เคยมีเวลาเราปล่อย หายไปนานๆเราเลิกติดต่อกันนานๆนะครับเขาก็ย้ายไป connect กับคนอื่นไงการที่เราจะกลับไปแทรกซึมมันก็ยากกว่าการรักษาไว้เรื่อยๆจริงไหมมันเหมือนการที่คุณออกกำลังกายถ้าคุณวิ่งทุกวันนะครับคุณมาวิ่ง พรุ่งนี้มะรืนนี้คุณก็ยังได้สิบกิโลสิบเอ็ดกิโลสิบสองกิโลเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณหยุดวิ่งอะครับมาวิ่งหนึ่งกิโลแรกเนี่ยยังเหนื่อยเลย คนจะรวยเขาก็เลยไม่คิดที่จะหยุดหาเงินครับและคนจะจนก็ชอบไปมองว่าคนรวยพวกนี้ไม่รู้จักพอเสียทีโลภมากจะหาเงินไปถึงไหนแค่นี้ก็ใช้ไม่พออยู่แล้วโลภจริงๆเลย มาถึงตรงนี้เนี่ยเราน่าจะเข้าใจคนรวยมากขึ้นนะครับ คือไม่ได้กำลังจะบอกว่าคนรวยนั้นดีกว่าเก่งกว่าคนจนนะครับแต่แค่ต้องการเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้บอกว่าการที่จะเป็นคนรวยนั้นต้องเดินตามเส้นทางนี้เท่านั้นนะ ถึงจะเป็นไปได้เพราะเส้นทางสู่ความเป็นคนจะรวยนั้นมีหลายเส้นทางครับให้คุณได้เลือกและความรวยก็ไม่ได้เป็นคำตอบเดียวของชีวิตเพราะสุดท้ายชีวิตของเราจะบอกเราเองว่าเรามีความสุขและเลือกจะเป็นคนแบบไหนระหว่างคนจะรวยกับคนจะจนไม่มีใครตัดสินแทนเราได้ครับลองสำรวจตัวเองดูครับว่าตอนนี้พฤติกรรมการกระทำและวิธีคิดของเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนคนจะรวยหรือคนจะจนถ้ารู้แล้วก็ลองพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์นี้ได้นะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางนะครับทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ Blockdit และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆเวลาที่ผมมีมาเสิร์ฟให้กับคุณ แล้วถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับที่แอดสมองไหลทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ผมจะส่งตรงเข้าไปยังโทรศัพท์ของคุณ และพบกับสมองไหล STORY ได้ใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ